เสียงอ้าอะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เสียงใครวะ เสียงในเกมเหรอหรือเสียงพวกมึงพูดอ้าอ้าอ้ากัน
เสียงในเกม
ไม่มีใครพูดเสียง
เออ
ใครยังไม่กดมั้งเนี่ย
ไม่จริง เสียง
เหี้ยเซฟอ่ะเดี๋ยวมึง
ไอ้เซฟและไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยห้องเรามีลิง
อ่ะอันนี้เสียง
สีอะไรวะ
นี่อันนี้มันให้ทำอะไร
วิ่งไปมึงอยู่สีอะไรมึงดูตรงพื้นด้วยกูสีฟ้าว่ะ
สี เฮ้ยสีฟ้าว่ะ
สีเขียว
กูสีเขียวกูสีเขียว
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าสีเขียวอย่า
ไอ้พวกสีเขียวเอาสีฟ้าไอ้เหี้ยไอ้พวกสีเขียว
เฮ้ยสีแดงมันกวนตีนไม่ได้ไม่ได้เรายอมสีแดงไม่ได้
ห่วย เฮ้ยแดงแดงเยอะแดงเยอะเก็บแดงเก็บแดง
เก็บแดงเก็บแดง
เฮ้ยเก็บเขียวดิ
เขียวเขียวเหรอ
เออเก็บเขียว
มึงอยู่เขียวไง
เห็นว่าแดงตั้ง60กว่านะ
ห้องอะไรห้องอะไรห้องอะไร
กูอยู่เขียวไงเหี้ย
เออ
โอ้โหแตกว่ะ
น้ำเงินแพ้
ไม่กูรอด
มีแพ้กับไอเซฟเฮ้ยไอเซฟเนียนว่ะ
ใครวะเนี่ย
เป็นอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
ควายติด
ไอ้เหี้ยเซฟไอ้เหี้ยเซฟหลุดแล้วมงกุฎมึงหลุดแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อมีแป้ง
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนลาวาลาวา
เฮ้ยเสียงเคอร์ฟิวแล้ววะ
ลาวาลาวา ขึ้นบนขึ้นบนดิ
ขึ้นแล้วเนี่ย
อีกข้างนึงไอ้นั้นมันชันเกินอีกข้างนึงอีกข้างนึงเออ
ไม่ใช่ เออเออ
เอ้ย
ตีตีข้างหลังมึงอะตีตีดิเออ
เออ มึงตีแล้ววิ่งดิมึงตีได้แล้ววิ่งดิเอ้ย
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยมือ
เอา มันเป็นการแชร์คันสกอร์กันใช่ไหม
เนี่ย
ไอ้แป๊ะอยู่ไหนวะ
เห็นแล้วเนี่ย
UHT ใช่ไหมไอ้เหี้ยแป๊ะ
ใช่ใช่กูอยู่ที่
ไอเซฟอยู่ข้างบนข้างบนข้างบนมีหัวพระราชาไปขึ้นไปตีขึ้นไปตีขึ้นไปตี
มันขึ้น
เอ้ยจะขึ้นบันไดก็ขึ้นไม่ได้
ไอ้แป๊ะอยู่ไหนกูไม่เห็นมึงเลย
กูตายแล้วกูตกไปตาย
เอาไอ้เหี้ย
ไอเซฟไอสัตว์
ใจเกเร
เออ
ใจเกเร
เอามึงจะไป
เฮ้ยมึงก็ต่อย
หนีสิ
มึงได้แล้วมึงก็หนีส
หนีสิฮ่ามึงอยู่ทำหาเลย
ิ มึงได้แล้วมึงก็หนีดิเออได้แล้วมึงก็หนี เออไป
หนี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 
แอก
อะไรมันตกแทนนะ
ไม่มี
เฮ้ยดีขึ้นที่สูงเลย
ขึ้นบนขึ้นบนไม่มีใครตามมึงมาขึ้นบนดิขึ้น
เออมึงให้มันเล่นเองให้มันเล่นเองให้มันเล่นเอง
ตายแน่เลย
แตกไอ้เหี้ยแตกแตกแตก
ใช่
เวลาใกล้
มันรอด
แล้ว
หมดแล้ว
ไว้เหี้ย
เกือบแล้ว
ให้มันเล่นเอง
คุณเล่นเหลือเท่าไหร่วะ เล่นเหลือศูนย์
มันรอดได้ไงวะ
อ้าวเออวิ่งหนี
เอ๊ะเซฟไปดิหนีหนี
ไปรับระเบิดทำไมโล่
หนีฮะ หนี หนี
ไอ้เหี้ยเซฟนะเว้ยไอ้เหี้ยเซฟนะเว้ย
เซฟมึงก็หนีดิ
มึงจะเล่นแตก
เอ้า
เจอกูเดี๋ยวมันก็ไม่แชมป์หรอกลอกหยอก
รวยแล้วนี่กลับมาเล่นทำไมอ่ะเฮ้ย
มันยังไม่พอ
มึงนี่มันโลภจริงๆเดี๋ยวนะ
ที่ด่านอะไรไม่เคยเล่น ทำอ๋อ
วิ่งไปเรื่อยๆให้ถึงเส้นชัยใครเข้าเส้นชัยคนเข้าเส้นชัยแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
เอาแค่8 คนเองไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
ผู้หญิงเหรอ
แม่งคัดออกจะแทบจะครึ่งๆอะ
มีเสียงผู้หญิง มีเสียงผู้หญิง
เด็กผู้หญิงแล้วไงเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผู้หญิงแล้วไงอะเมียนั่งอยู่ข้างๆหยอก
A few moments later.
ไอ้เหี้ยแป้งขับไปดิ
กูแนะนำเลยนะอย่ากูแนะนำอย่าไปตรงกลาง
ผ่านแล้ว
ภายนั้นเอ้ยอย่าไปริมริมแม่งเหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแป้งไอ้สัส
เฮ้ยใครวะมาไมกงไมกอด
เมื่อกี้มีคนหา
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ทำ
อ๋อเด็ก
ฮัลโหล
ทำไมวะการ
เด็กไอเซฟนี่หว่า
เธอเป็นใคร
คุยโทรศัพท์การคุยโทรศัพท์คือ
ผู้หญิงเราก็ไม่เว้นนะ
อ่า
เงียบเหรอมัน
เฮ้ย
ไอ้เงียบเขา
เงียบเหรอวะ
เงียบว่ะ
เล่นเกมอยู่
ผู้หญิง
ไม่อยากนะตัวทำแต่ตัวนะ
เขาเชี่ยเลย มันอยู่ไหนวะผู้หญิงอยู่ไหนวะ
มันเสียง ผู้หญิงไหนไอ้เหี้ยผู้หญิงในเกมเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูผ่านแล้วครับกูผ่านแล้วครับกูผ่านแล้ว
ตัวเงียบก่อนตัวเงียบก่อนเขาตั้งสมาธิอยู่ตัว
เอ้ย
การคุยโทรศัพท์กับแฟนทำไมต้องเปิดลำโพงให้เพื่อนได้ยินด้วยวะ
ไม่ผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้ว ผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้ว
ลาก่อนนี่
เออ
แตกว่ะ
ฮัลโหล
โอ้โหไอ้
เออ
เปิดได้แพ้แล้ว
เหี้ย มันคือคนสุดท้ายไอ้สัตว์เอ้ย อ๋อเด็กเซฟเหรอ
เด็กไอเซฟปะเนี่ย
มันคนไม่ค่อยอยู่ตัว
เด็กไอเซฟเหรอ
เออคออยู่
อ๋อคออยู
โอ้ยเหี้ย่กูหนักเอ้ยก็ตกใจนึกว่าเสียงผู้หญิงในเกมโอ้
โถ โถถ่ายแค่
ทำตกอกตกใจ
มีใครให้กำลังใจกูหน่อยอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ให้
เฟรมสู้ๆกัน
เป็นคน
กำลังใจอยู่
กู
ผู้หญิงในเกม
อยู่
ยินดีต้อนรับครับ
เฮ้ย
ตายละ
สตรีม
ไม่ได้น่ากลัวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเซฟมันน่ารักทุกคน
เจน
เออ
บอกเพื่อนเสียงน่ารักทุกคน
เซฟคิดไปเองอะว่า
เสียงไว้ใจไม่ได้
เออเซฟ
คิดไป
เพื่อนน่า
คิดเองว่า
เอง
กลัว
พวกกู
จริงๆอะเซฟ
เออ
เซฟคิดเองกับพวกกูน่ากลัวมึงลองเอาแฟนมึงเข้ามาเดี๋ยวไอ้พวกเหี้ยนี่เงียบกริบกูกล้าพูดเลยสัตว์
เซฟไม่ดี
คนที่ชื่อบูมมาน่ารักสุด
กูบอกเลยไอ้เหี้ยเข้ามาเงียบกริบไม่กล้าพูดกันอย่างนี้หรอกแต่ละคน
แน่ใจ
เออ
เอาเข้ามาดิ
เอาถ้าท้าอย่างเงี้ยมึงอาจจะกล้าไงแต่ถ้ากูไม่พูดดักนะมึงไม่กล้าหรอก แต่เย็นเค password อะ
นะเดี๋ยวพี่กลับได้
Password is a
password เกมนี้ไม่มีช่างทำกระจกหรอมองแล้วแบบเฮ้ยนี่มันอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์
ใครใครว่าคือ
การบูจะไหนกะ
โอ้
โอ้โห
นี่ไงกันบ
โหู
นี่ไงเกอร์ช่างกระจกมึงอะ
ไม่รู้แหละกูรอ กูรอเนี่ย
<laughs> ช่างกระจก
ช่างกระจกมึงไปดิก้มกด C ก้มด้วยนะอย่าลืม
เอาไปเกชัยโยน่ะอย่างน้อยก็4-5
กด C
แสนแล้ววะ
ไปแล้วแกชโยอุ้ยขวาเอา
เฮ้ยขวา ขวาซ้าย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 
เกชัยโย
เฮ้ย
นะโม
อย่าแปะไปดิเบิร์ดผม
เฮ้ย
ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายไป
ขวาซ้าย ขวาซ้าย มึงจะตีหาพ่อ
เรียบร้อย
เปล่า คือมึงยืนด้วยกันนะสองคน
อ้าว
ขวาซ้ายขวาเฮ้ยขวาซ้ายขวาเอาขวาซ้ายขวาแน่นอน
ไอ้สัสกระโดดไม่ถึง
ขวาซ้ายขวา
ขวาซ้ายขวาเชื่อกู
ซ้ายขวา
ซ้ายเชื่อกูซ้าย
ขวา
ซ้ายซ้าย
มา
ซ้าย ซ้าย
ขวาไปเออ
เห็นไหมกูบอกแล้วขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา
ขวาซ้าย มึงก็ไปสิ
เดี๋ยวกูต่อเลยไอ้เหี้ย ว้าย
ขวาซ้ายเอ้ยอันนี้มันอันไหนวะอันซ้ายหรือขวาวะเฟรม
แตกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาไอ้เหี้ยเชื่อกูเฟรมไป
เฟรมไม่เอาวะ
มึงไป
กระโดด
เฮ้ย
มึง
เฟรมเฟรม
เฮีย
นำ
เฟรมเ
ขวา
มึงนำ
ฟรม
ตายแล้ว
ก่อน
เฟรมเฟรมซ้ายต่อเลยเฟรมเฟรมซ้ายต่อเฟรม
ขวาขวา ขวา ขวา
เฮ้ย
ซ้าย เรียบร้อย
ลาก่อน
ไอ้เฟรมนำเรียบร้อยแล้ว ขวาซ้ายขวาแล้วอันสุดท้ายก็นั่นแหละ
เดือน
ซ้ายอะ
ตรง
อีกนิดนึงเดี๋ยวมันต้องให้
ใครอยู่ข้างหน้าวะอันนี้ตรงอันนี้ตรงอันนี้ตรงไม่เพื่อนเราหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไอ้เหี้ยแป้ง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเซฟยืนนิ่งไอ้เหี้ย
มึงควรจะคุยกับ
เอา
แฟนนะ
ไอ้เหี้ยมึง
ขวาซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายเซฟ
ซ้าย
ไอ้แป้งตายไปแล้ว
ขวาขวา
ขวา
ขวา ขวาซ้าย
ซ้ายไปซ้าย
อันนี้ขวาไม่ใช่หรอ
เอ้ยเออขวาขวาไปขวาไปขวา
อันนี้ขวาอันนี้ขวา
ขวา
โดดโดด
อันนี้ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายเออ
เอ้าไอ้ขวาขวาขวาซ้าย
ขวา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 
ขวาขวา
ขวา
ขวา
ซ้ายอ้าว
จบแล้ว
เชี่ย
ลูกตาย
ล้นล้นนะดิล้น
ร้อนดี
ไม่ได้มีพวกเราคนเดียวนะที่ลุ้นไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมว่าคนเมื่อกี้เอ้า
มา
อะไรดิไอ้เหี้ยแปะ
ผู้คุมอะผู้คุมอะผู้คุมมึงผู้คุมอะ
ไอ้พวกกูเหี้ย
มึงผู้คุมอะ
อุ้ยด่านนี้อีกแล้วกูเกลียดว่ะ
หน้ากูเหี้ย
อันนี้มันด่ากู
เออกูเกลียด
ฮัลโหล
เนี่ยด่านนี้แม่งรู้สึกแม่งยาก
A few moments later.
กูยังไม่ผ่านด่านแรกเลยอ่ะ
พี่ชาย
เหี้ย
มัน
กูยังไม่ผ่านด่านแรกเลยไทเกอร์มันอยู่ไหน
กูอยู่ตรงกลางๆ
ไอ้เหี้ยเซฟไอ้เหี้ยแม่งชนกูแม่งวิ่งไปแล้วแม่งชนกูไอ้ห่า
กูเห็นจังหวะแล้ววิ่งไปเลยไม่ต้อง
มัน
ไอ้สัตว์เอ้ย
หยุด
เฮียไอ้เกิด
ไอ้เหี้ยเซฟกูเราวิ่งเลยไอ้เหี้ยเซฟแม่งวิ่งชนกู
เกิดไหนวะ
เออ
พอวิ่งชนกูแล้วกูก็ไปโดนในอันสีฟ้าแล้วกูก็กระเด็นตก ไอ้เซฟมันเลวไอ้ห่า
นี่ด่านอะไรวะเนี่ย อ๋อแพลตฟอร์ม
นี่
นี่ไงเหมือนเมื่อไอ้โฟลาวาแต่เป็นเป็ดนา
แค่ลำหนึ่งอยู่นี่นี่
เฮ้ย ไอ้แป้งเหลือคนเดียวไว้
บาร์มี่
ไอ้แป้งค่ะแป้งค่ะแตกแล้วแป้งค่ะแตกใช่ ไม่มีแล้วคำว่าการบูเหี้ย
เฮ้ยแป้งแตก
มีแต่ศัตรู เฮ้ย
เอ้ามึงจะโดดสวนกันทำไม
อ้าว
คุมเหรอ
เฮ้ย ผู้คุมเหรอ
คุมเหรอ
กู
ผู้คุมผู้คุม
ตัวสิ
ผู้คุมกูหัวโต๊ะคุม
กูสี่เหลี่ยมไอ้เหี้ยไอ้พวก
โอ้ยพวกพี่อยู่มานานแล้ว
กูเราไอ้
เฟลเกตชัยโยดิ
เกอร์มึงเบอร์อะไรเนี่ย
กูโดดหนีก่อน
เฮ้ยกระโดดพิษเกือบ
เออโดด
เกตชัยโยอะ
เกอร์ชื่ออะไรอ่ะ
เกอร์คือ 13
อยู่ริมริมเลยอ่ะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ริมนอกสุดเลยเนี่ยอยู่คน
อุ้ยเฮียนะ
เออแตก
เดียว
อุ้ย
เฮ้ยรอด
โอเค จริง
อย่านะ อย่าได้ลูกนะกระโดดไม่ถึงนะ
อย่างน้อยต้องมีที่เล่นให้กูเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอออ่าเฮ้ยรอดอีกไอ้นี่
เอาไอ้เหี้ย
รอดว่ะ รอด รอดกูรอดกูอยู่นิ่งๆกูนี่ยืนอยู่นิ่งๆอย่างเดียวเลยไอ้
ตกตัว
โคตรเลวเลยไอ้นั่นมันไม่แบ่งพื้นที่ให้กูเลยอ่ะ
เหี้ย กูยืนอยู่นิ่งๆไอ้เฟรมรอดปะ
รอดรอด
ไอเฟรมอยู่คนเดียวเลย
เออไอ้เกอร์แตก โอ้
งั้นผมแนะนำนี่เกตชัยโยอย่างน้อยก็4-5
โดนผลักมากกว่ามั้ง
แสนแล้ววะ
เฮ้ยคาตากุริคุณ present เป็นคนต่อไปนะ
บอกนะกูท้ายสุด
นะโม
เคยเชี่ยเลย
เกตชัยโยไม่ได้ช่วยอะไร
ทำไมกูคนสุดท้ายวะไอ้เหี้ยปวดอ่ะ